สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้เอาพ้อกับบ่าวแอ้วครับ มื้อนี้เอามีแนวเฮ็ดนะครับ แอ้วสิทอดไข่ดาวครับพี่น้อง ทอดไข่ดาวครับ น้ำมัน เทน้ำมันลงไปนะครับเนาะ กับไข่ครับพี่น้อง ใส่ไข่ ทอดไข่ดาวจักสองหน่วยครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บครับพี่น้อง แต่เฮ็ดพอได้ครับ พอได้กินนะครับ แล้วก็น้ำมันเดือดจักหน่อยนึงนะครับ น้ำมันร้อนๆ ก่อนครับ พอร้อนแล้วนะครับ เคาะนะครับ ครับ อุ่นแล้วครับพี่น้อง เป็นไง มือเดียวครับ เซฟครับ ระดับเซฟครับ นะครับ ทอด น้ำมันบ่ทันร้อนครับพี่น้อง ตัวนี้สิทอดไข่ ไข่ทอดบ่ธรรมดานะครับ ทอดไข่แล้วก็สิ อันนี้ โอ้ เนาะ อันทอดไข่กับทอดไข่ขี้ลายขี้ลายพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว น้ำมันบ่ฮ้อนพี่น้อง ติดกระทะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดเลย พอดีโซ่เก่าเลยตัวนั้น พี่น้อง โอ้ ตาย ตายพี่น้อง ทอดไข่ครับ บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง บ้านเฮาไปอยู่เมืองกรุงนะครับ ก็เฮ็ดงานให้เขา พี่น้อง เฮ็ดให้เขา เขารวย เฮาบ่รวยครับ มาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะ เฮ็ด <coughs> ให้ มาเฮ็ดกับข้าวให้แม่ ให้ญาติพี่น้องเฮา ให้น้อง ให้ลูก ให้เต้าเฮากินนะครับเนาะ อยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะ แบบสบายๆ นะครับ บ้านเฮา อีสานเฮานะครับ ครับ ครับ นี่พี่น้อง อันนี้สวยแน่นอนครับ บ่ตั๋วครับ บ่ตั๋ว หน่วยนี่สวยครับ ก็สวยพี่น้อง กินผู้เดียวครับ ก็สักสามหน่วยสี่หน่วยเนี่ย เฮาทอดแล้วบ่แม่นอิหยังนะครับ ทอดแล้วเฮาบ่ได้ทอดกินแต่ไข่ดาวซื่อเด้พี่น้อง สิทอดแบบ หาสิเฮ็ดเป็น สิเอาไปยำแหมพี่น้อง เลยมุ่นบ่เป็นหยังหั้นนะ สิยำไข่ดาวสู่กินนะ สิยำครับ พริกเลยนะครับ ยำไข่ดาวสูตรบ่าวแอ้วพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง โอ้ ครับ ซั่วครับพี่น้อง ซิดน้ำมันใส่ตะกอนครับพี่น้อง ลวกเบิด โอ้ยเนาะ บ่มีหยังครับ บ้านเฮาจะอีสาน ค่ำมาแลงมานะครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง แต่อีสานเฮาไปอยู่ไสก็บ่อดตายดอกครับ เพราะว่ามันกินหยังก็กินได้เบิดครับ ทอดกรอบๆ เลยครับ ข้างล่างกรอบๆ อันนี้จะเน้นเป็นไข่เหลืองสุกนะครับ ทอด มันจะเวลาไปตัดแบ่งครึ่งมันจั่งสิกรอบๆ ครับผม ยำมันสิแซ่บพี่น้อง ได้กินบ่ บ่าวแอ้ว นี่นะครับ อึ๊บ ครับ เนาะ ทอดไข่ มันเป็นไหนจะมีแต่ฟองเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ทอดไข่ฉบับบ่าวแอ้วครับ ครับ ครับเดี๋ยวบ่าวแอ้วทอดไข่แล้วเดี๋ยวบ่าวแอ้วสิมาให้เบิ่งตอนยำนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เนาะเอ้าไข่แล้วกันเด้อครับเด้อครับ นะครับบ่าวแอ้วทอดไข่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับทอดห้าหน่วยหกหน่วยนะครับสี่หน่วยนะครับ พอทอดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาที่นี่นะครับ มาเฮ็ด ขั้นตอนนะครับ ได้ไข่มาเฮาก็มานะครับใส่เขียงครับพี่น้อง นะครับมาสับ ตอนเป็นตอนครับพี่น้อง ครับ ใส่ อึ๊บ นะครับ นี่นะครับหม้อน้อยของเฮา ครับใส่หม้อน้อยเข้าไปนะครับ ครับนี่ เฮ็ดกินเองนะครับเนาะโอ้ยอีสานเฮานะครับ อย่าไปซีเรียสมากมายเด้พี่น้อง ชีวิตเฮาเนาะ การเฮ็ดการกินเนาะเฮา แม่นี่แหละครับพี่น้อง ครับสับนะครับตอน ตามมักเลยครับตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ครับ ตอนน้อยตอนใหญ่ แล้วแต่มักนะครับบ่ ไผมักน้อยก็ซอยน้อยครับไผมักใหญ่ก็ซอยใหญ่ นี่ใบแรกครับพี่น้อง <laughs> ทอดไข่แบบโอ้ยจะเป็นขี้ลายครับขี้ลายแน่ ใบแรกครับน้ำมันมันบ่ฮ้อนพี่น้อง เล่นมุนเลย นะครับ เอาเรียบร้อยครับ พอได้มาแล้วปึ๊บนะครับเอา เสร็จนะครับนี่บักนาวเนาะ นาว หน่วยใหญ่นะครับใส่จัก สองเปียงนะครับไปไว้เนาะ อึ๊บ ครับโอ้ลืมสอนพี่น้องเอาสอนกันเลย ตายตาย นี่นะครับ เป็นว่าแนวตักเข่าเลยตามอุ่นแนวตักเข่านะครับเนาะน้ำปลานะครับ ผงชูรสนะครับ พริก อึ๊บนี่ น้ำปลานะครับ นี่อันที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วเลยพี่น้องใส่ข้าวคั่วนำสีแสบนะครับมันสีหอม ครับ แล้วเนาะครับเนาะปึ๊บมาเฮากัน พี่น้องตามสูตรเลยครับ ครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องผงชูรสเนี่ย นะครับ แซ่บหลายพี่น้อง ใส่ ขั่วจักหน่อยนึงนะครับเนาะ เพราะมัน กลิ่นหอมข้าวคั่วพี่น้อง ปึ๊บนะครับนี่ ที่ขาดไม่ได้ นะครับ พริก1ช้อนนะครับ ผู้ใดอยากกินเผ็ดก็กินเนาะพี่น้อง บ่ทันใจครับช้อนตัก นี่ ปึ๊บ น้ำปลา เจาะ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 ใส่สักหน่อยนึงพี่น้อง ครับ บีบมะนาวใส่ นี่ นะครับปึ๊บ บีบมะนาวใส่พี่น้อง ได้มักส้มกับนี่ครับ โคเลโคเลบ่ถึง ฮู้จักอยู่บ่ครับโคเลโคเล ครับ นี่เขาเอิ้นว่า ลาบไข่ดาวพี่น้องบ้านผม ครับ เรียบร้อยปั๊บหมูมึงสีสันครับ ว่าบ่มีผักหอมครับพี่น้อง ถ้ามีผักหอมใส่มันก็สิน่าดูกว่านี้อยู่ครับบ่มีเฮาก็บ่ใส่ครับพี่น้อง ครับหยิบ ครับ แซ่บพี่น้อง อร่อยครับ ชิมอีกคำหนึ่งครับ จังซี่เลยครับพี่น้อง มาถึงพอเรียบร้อยแล้ว พอครับ <coughs> ครับ ตักใส่จานนะครับพี่น้อง กึ๊บ จานเรียบร้อยแล้วครับเท่ากับ <coughs> พี่น้องในบัดนี้อึ๊บ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเขานะครับโอ้ นะครับเดี๋ยวยามเดี๋ยวเขาข้างนึงครับพี่น้องลืมเขาแล้วนะครับเนาะ พี่น้องอุ๊บ ติ๊บเขาครับอู้เขาห่อนๆครับ พี่น้อง ครับ เขาปันไงครับปึ๊บพี่น้องเอ้ย คุยคำหนึ่ง เข้ากันเป็นนายพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนี่ยก็บ่าวแอ้วก็มีแนวเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มากินข้าวสู่เบิ่งคำหนึ่งครับพี่น้อง ก็อีกจะคำหนึ่งนะครับเนาะ สุดยอดครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวแอ้วก็มีส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ